สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาต้มยำนะคะ รวมนะคะ ต้มยำปลากระป๋องนะคะ ลูกชิ้นหนังหมูนะคะ เราต้มในหม้อเล็กๆนะคะ เราไม่ต้องไปแบ่งเลยนะคะ นี่นะคะก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผักเขาเปื่อยนะคะหม้อกระทัดรัดนะคะ เราไม่ นี่นะคะ ให้เขา เดือดก่อนนะ ค่ะ ให้เนื้อเขาเปื่อยค่ะ เปื่อย นะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลากระป๋องนะจ๊ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ให้เขาเดือดนะคะ เบาๆนะคะ นี่นะคะ เราใส่หนังหมูนี่นะคะ หนังหมูนี่ไปนะคะ แล้วก็ไปกินกับน้ำสุกี้ได้เลยนะ แบบอร่อยแบบลงตัวนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชมนะคะ ความเดือดนะคะ ให้ผักเขาเปื่อยนะคะ มีลูกชิ้นหมูนะคะ มีหนังหมูนะคะ เราจะใส่นะคะ ให้เขาสุกอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ หนังหมูหมักนะคะ เราเป็นแพ็คๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแพ็คนะคะ ค่ะ อันนี้กินกับน้ำสุกี้นะคะ มาแบบใหม่นะคะ เครื่องปรุงนะคะ มีปลานะคะ นี่นะคะ รวมเลยนะคะ ของอร่อยนะคะ ปลากระป๋องก็จะกระจายนะคะ นี่ค่ะ ชมไปนะคะ กินแบบนี้ใส่ผักเยอะๆ กลิ่นจะหอมหอมหม้อนี้นะคะ เราไม่ต้องแบ่งเลยนะคะ ต้มให้เขาเดือด เขาเดือดให้เขาเปื่อย ทำง่ายๆนะคะ ความเดือด นี่นะคะ แล้วก็ใส่หนังหมูแบบนี้ไปนะคะ ให้ มีรสชาติ แล้วก็อร่อย ใครชอบไปนั่นเลยนะคะ ถ้าผักน้อยก็ใส่ผักเพิ่มไปได้ นะคะผักเพิ่มไปได้นะคะ แล้วก็ใส่ผักให้กินหอมเนี่ย กินหอมแล้วนะ นะคะกินหอมแล้วจ้ะ มาเดือดๆกันได้เลยครับผม นี่เราใส่ผักนี้ไปนะคะแบบนี้นะคะ ผักกาด ขาวๆนะคะเป็นอีกแบบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เดี๋ยวเราจะทำของเรากินเองเลยค่ะ นี่เราจะนี่นะคะไอ้นี่ชอบกินมะระแบบนี้นะคะมะระดิบๆอันนี้แต่ไปล้างนะคะแช่ตู้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดๆนะคะ นี่ค่ะล้นเนี่ยค่ะใส่ผักเพราะว่าคนที่บ้านชอบกินผัก เขาจะกินผักเยอะๆ เพิ่มไปอีกหน่อยนะคะกินมันน้อยไป นี่นะคะ ให้เขาเปื่อยเลยฟันไม่ค่อยดี <laughs> ชอบกินผักเขาชอบกินน้ำซดนะคะอากาศเย็นๆนะคะเวลากลับจากทำงานนะคะ ก็กินแบบนี้แหละ เขาชอบกินเป็นผักต้ม ผักต้มอะไรก็ได้นะคะอันนี้เป็นผักต้มนะคะต้มจิ้มเราก็มาใส่ได้นะคะคิดว่าเป็นรวมผักไปเลยนะคะ แล้วลูกชิ้นนี่อร่อยนะคะอันนี้คือกินกับน้ำสุกี้ได้นะคะต้มแบบนี้นะคะเราต้มสูตรแบบนี้นะคะจะเข้มข้นแล้วมีมะนาวมีเปรี้ยวไปหน่อยนึงอะไรเนี้ยค่ะเดี๋ยวเราบีบน้ำมะนาวเข้าลงไปเลยนะคะ ค่ะบีบน้ำมะนาวนะคะให้มีรสชาตินะคะ นี่นะคะ เวลา เราจะกินนะคะ เราก็เสียบปลั๊ก นะคะไม่ต้องใส่ถ้วยนะคะ เราจะเติมอะไรเราก็เติมไปเนาะ อันนี้นะคะบีบน้ำมะนาวนะคะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรมากนะคะ อันนี้สูตรของเราเอง จะกินกับสุกี้หรือว่าอะไรก็ได้นะคะสุกี้มีนะคะน้ำเราทำไว้เป็นหม้อๆเลยนะคะทำกินตลอดนะคะอยากจะกินอะไรนะคะเราก็ทำนะคะทำเอาไว้นะคะ เราไม่ต้องออกไปซื้อของอะไรข้างนอกนะคะกินอยู่ตรงนี้แหละ นะคะ ลูกชิ้นนี้นะคะอร่อย กินกับอะไรก็ได้นะคะกินน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะแซ่บแซ่บแซ่บเลยนะคะ อันนี้ค่ะมีหยกนะคะ เดี๋ยวมีหยกเราจะลวกนะ นี่นะคะ เป็นพวกมีหยกนะคะเราซื้อมาแบบนี้นะคะ เราซื้อมาไว้ค่ะ ซื้อมาไว้เผื่อเราอยากจะทานนะคะเดี๋ยวเราต้องลวกน้ำนะคะแล้วก็ใช้กระเทียมนะคะ นี่ค่ะ เป็นประเภทมีหยกนะคะ นี่จะเป็นสีเขียว สีเขียวนี่ค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรานั่นก่อนนะคะ นี่ไฟดับไปแป๊บหนึ่งนะคะ ไฟชอบกระตุก ไฟกระตุกนะคะ ที่นี่เนี่ยแปลกนะเวลาเราทำคอมนะคะ ไฟชอบกระตุกบ่อยๆค่ะ กระตุกบ่อยแล้วก็ทำให้คอมมันเสีย นี่นะคะ มาชิมเพื่อนชิมกันได้เลยนะคะ นี่มันจะอร่อยไม่อร่อยกันนะคะ เห็นไหมคะลูกชิ้นนี่ค่ะใหญ่ๆเนื้อนี่แหละ หนังหมูนี่นะคะ เวลาลงปุ๊บนะคะก็จะสุกเลยนะ อันนี้เดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหน อร่อยมันตกนะคะ อ๋อเป็นนั่นนะคะ เราก็ต้องปรุงรสนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปปรุงรสเลยมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน ปรุงรสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกินกับคู่กับน้ำนะคะ แต่เราต้องบีบน้ำมะนาวอีกหน่อยนะคะ ให้เปรี้ยวอีกนิดนึง แล้วก็เติมน้ำปลานะคะ ก็จะได้รสแล้วค่ะ เนี่ยบีบง่ายนะคะ เพราะว่าเราถ้าใช้นิ้วบีบมัน นี่ ก็เติมน้ำปลาไปนะคะ นี่นะคะ กินได้หลายรสนะคะ ชอบแบบไหนกินแบบนั้นได้นะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเวลากินก็ต้องอุ่นอีกทีนะคะ ผักจะเปื่อยนะ เพราะคนที่บ้านเรากินเปื่อยๆ ผักนิ่มๆ เขาบอกว่าฟันกินอะไรแข็งๆไม่ได้ โอเค อร่อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะไม่เติมอะไรนะคะ ผักชีเราจะโรยตอนที่เรากินนะ เอามานะคะ ใส่นี่ค่ะ เป็นน้ำหอมๆนะคะ มันมีทั้งเห็ด มีผักรวมหลายชนิดนะคะ นี่ค่ะ มีผักรวมหลายชนิดค่ะ รวมกันในนี้นะคะ เราใช้หม้อแบบนี้นะคะ ร้อนๆนะคะ หม้อนี่ค่ะ มีสายไฟนะคะ เวลากินเราเสร็จแล้วเราก็จะแบบนี้นะคะ จะปิดฝา ไปเลยนะคะ แล้วก็เราเอาไว้ตั้งเสิร์ฟเวลาคนที่จะทานเราก็จะเสียบหม้อ ค่ะ จะเสียบหม้อเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะ เดี๋ยวขอเคลียร์นี่นะคะ นี่นะคะ นี่คนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดอะไรเดือดก็ลงตัวนะคะ ลูกชิ้นนะคะ มันเป็นปลากระป๋องนะคะ อยู่ข้างในนะคะ นี่ คนเขาชอบมีรสนี้นะคะเขาจะกินน้ำสุกี้เขาก็จะมี ให้เติมลงไปนะคะ มีนู่นมีนี่นะคะแล้วเผอิญว่าเรามีของที่บ้านเยอะแล้วนะคะ เราก็เติมไปได้นะคะ ผักเผือกนะคะ เราก็เอามารวมหมดนะคะ ผักต้มเรากินไม่หมดนะคะ เราก็มารวมใส่ในหม้อเดียวกันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งตรงที่เขาจะทานนะเขายังไม่มาหรอกค่ะ ปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝานะคะ เดี๋ยวต้องไปล้างฝาก่อนนะคะ ไปล้างฝาอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านบ๊ายบายนะคะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ